สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม iชา48 ในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Stick War Legacy ซึ่งจะเป็น อี พี ที่สี่นะครับ และทุกคนเห็นนี่ไหมครับ นี่ครับ ไมค์ตัวแรกของผมนั่นเอง ก็จะเป็นไมค์ใช้สำหรับมือถือนะครับ เพราะกล้องที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นกล้องมือถือนั่นเอง
โอเค
ส่วนเครื่องนี้เนี่ย จะเป็นเครื่องที่เอาไว้เล่นเกมนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไปเข้าคลิปกันเลยดีกว่านะครับ Let's go เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านที่ดาวสองดินแดนโนแมนแล้วก็ไอซ์ฮิลกันนะครับ ซึ่งเราจะไปเริ่มกับด่านโนแมนก่อนเลยแล้วกัน
โอเค
ถ้าที่ผมจำได้เนี่ยมันจะเป็นดินแดนโนแมน ชาวพื้นเมืองโนแมนได้รับการกล่าวขานไว้ว่าเป็นอสูรกายร่างยักษ์ ก็คือคนยักษ์นั่นแหละ เราก็จะมาสร้างฟาร์มก่อนนะครับ ฟาร์มเนี่ยสำคัญมาก บอกทุกคลิปเลยโอ้ดูฟาร์มพอดีเริ่มต้นมามีห้าตัว ของเรามีเท่าไหร่สองตัว แต่เป็น skin แวมไพร์ไงเออ ตอนนี้เราจะซื้อดาบก่อนนะครับทุกคน เอ้ยนั่นไงยักษ์มาแล้วโหตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่มากด้วย ผมจะเป็น นี่ ทุกคนต้องรู้จักแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อย่างแน่นอน นี่ผมจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ให้ดู ว่ามันทำยังไง ก็เดินกระโดดฟันกันนะครับหนึ่งฉับ เข้าไปข้างหลัง สองฉับ ข้างหน้าอีกหนึ่งฉับ เข้าไปข้างหลังหนึ่งฉับ ฮึบ ฮึบ ตอนนี้เราก็ซื้อตัวละครมาด้วยนะครับ กระโดดหลบน้อย เอ้ย ตัวที่สองมาว่ะ โดนลุมนะเนี่ย ต้องเรียกเพื่อนมาช่วย ป้องกันก่อน ค่อนข้างแรง การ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 โอ้ ไม่ทัน โอ้โอ้สี่สิบ สี่สิบ โอ้โห แรงนะ กระโดดหลบก่อน อืม เพื่อนยิงมัน เพื่อนยิงมัน ธนู เรียกสเปตันด้วยแล้วกัน ความตายจีนตำรวจของเรา
โอเค
โอ้ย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  ตาย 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 เดี๋ยว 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 ตาย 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 นี่สเปตันล่างทอง กลับบ้านก่อนธนู อย่าฆ่าธนูเราดิ เป็นอะไรกับธนูเนี่ย อยากฆ่านักใช่ไหม มา อือ กลับออกมา โอ้ย ลืมป้องกันว่ะทุกคน มันไม่เร็วเหมือนนักดาบอะนักดาบมันตีฉุบฉับอันนี้มันก่อหนักแต่มันช้าแรงด้วย โอเค แต่ผู้ฆ่ายักษ์สำเร็จแล้ว
โอเค
แล้วก็มายืน รอ เหล่าแรงงานทาส skin แวมไพร์ทำงานนะครับ มันก็ไปยืนรอเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอกลับไปเอาหอกก่อนแป๊บนึง โอเคได้หอกละ เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ผมว่าเราควรบุกเลยนะครับเพราะว่ากองกำลังเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
โอเค
เพราะฉะนั้นเราจะบุกกันเลย ทั้ง spear ทั้งธนูเนี่ย skin แบบอัพเต็มหมดแล้วมายิงมัน ปาหอกก่อนเลยเปิดประเดิม อืมสี่ร้อยเน้นๆมาเอาด้วยเพื่อน ขอหอกหน่อยโอ้ยกระเด็น ดูซิว่าตรงนี้มันจะถึงไหม ถึงด้วยโอ้โหเจ๋งแจ๋วเลย เจ๋งแจ๋วเลย ลุมยิงมัน นั่นแหละ ปาก่อนอือโอ้ย ยิงมันยิงมันเรียบร้อยนัดละสามสิบไม่มีใครหนีรอดได้ ป้องกันกัน จบแล้ว easy มากด่านนี้ เฮ้ยทุกคนมันเรียกกำลังเสริมว่ะ มาละมาละมีกี่ตัวสองตัว กลับก่อนเดี๋ยวขอหอกหน่อย อ่ะไม่ก็ เดี๋ยวรอมันเคลียร์เดี๋ยวรอพวกธนูเคลียร์ก่อนพวกไอ้นักขุด ผมกลัวหอกมันไปโดนดิมันค่อนข้างที่จะเสียของมาก อืมเข้าเน้นๆ โดนนั่นแหละตาย แตกหนึ่งแตกหนึ่งยังไม่ได้แตกหนึ่งแล้ว เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ชนะแล้วมาขอปลาหองหน่อย เอาตรงนี้เลย ฮึบโดนร้อยยี่สิบ ชนะแล้ว บึ้มโอ้โห ด่านนี้ง่ายมากครับแล้วเราได้ได้ คนยักษ์ไหมอ่าได้เลยคนยักษ์
Wow.
โอเคเราได้คนยักษ์มาแล้วนะครับเราจะมาอัพกัน ผมจะอัพเรื่องอะไรดี ป้อมไหมเพราะด่านที่แล้วเนี่ยเราเกือบระเบิดป้อมเพราะว่ามันบุกเรามาตอนต้นเกมอยู่ เฮ้ยป้อมจะแตกเดี๋ยวเดี๋ยวป้อมจะแตก โจมตีอ่ะป้อมหนึ่ง แล้วก็ขอเป็นความเร็วในการขุดของคนขุดนะครับ เฮ้ยอะไรทุกคนมีตรงกลางด้วยเหรอ มันมีตรงกลางด้วยเหรอ งั้นต้องเล่นตรงกลางก่อนอ่าต้องเล่นตรงกลางก่อน
โอเค
ซุ่มโจมตีกองทัพของคุณถูกซุ่มโจมตีจากชาวบ้านพื้นเมืองของดินแดนนี้กำลังเสริมจะมาถึงเมื่อตะวันตกดินโปรดสู้ต่อไปจนกว่าจะถึงเวลานั้น เอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน ทุกคนเชื่อไหมว่า skeleton ตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่ ถ้าไม่เชื่อผมจะทำให้ดู แต่เพื่อความไวผมจะเรียกกำลังเสริมมาด้วยนะครับ ก็คือพวกธนูนักดาบไม่ก็เวทไม่ก็ยักษ์ แต่ผมจะลองเอาเนี่ยมาสู้กับมันกัน ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นบุกอะไรมา ผมก็จะลองดูว่ามันทำได้ไหม เพราะว่า skeleton เนี่ยเรามันโหดมาก อัพตันทุกอย่าง ค่อนข้างอวยนะครับเนี่ยอวยมาก เฮ้ยนี่ไง โอ้โห มีแต่ตัวอะไรไม่รู้อะ เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ตีดีสิบสามอะ นั่นไง ยักษ์มาละ เปิดประเดิมด้วยหอกทอง อันแสนล้ำค่า ป้องกันก่อน โอเค วิ่งเข้าข้างหลังจังหวะนี้ ตีกัน ชึบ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  หันข้าง ชึบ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  มันตีทีร้อยสี่เลยนะถ้าเข้าข้างหลังอะทุกคน แสดงว่า damage ปกติก็คือหกสิบสอง ไม่ใช่ดิ มันต้องห้าสิบสอง เพราะว่า ถ้าเข้าข้างหลังเนี่ย damage มันจะคูณสองนะครับ มันติดคิ easy ว่ะ โอ้ย หนีไหมหนีไหม หนีไม่ทัน โอ้โห เลือดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย ไอ้ยักษ์ ไอ้ใจแอน ไอ้ใจแอน โอ้ย สักดอกก็ไม่ให้ อืม จบ มีอีกไหม ขอเรียกธนูหน่อยแล้วกันนะ
โอเค
มาเรามายืน โอ้โห ยักษ์ ยักษ์ว่ะ เขาห่างคายากแล้วมีไอ้พวกนี้มาอีก มาตีที่หกเจ็ดเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเนี่ย จะตายเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พวก ไอ้พวกตัวเล็กเนี่ยมันตีแรง ป้องกันกัน ทันอยู่ เมื่อกี้ทันอยู่ อู้จะตาย จะตายเอา โอเค ธนูเรียกธนูมาเร็ว สองที่ กลับกลับกลับไม่ทัน ขอกลับหน่อย ธนูยิงมัน อืม โอ้ย สเปต้าเราเดินช้านะครับ ค่อนข้างช้าเลยด้วย มาอีกเพียบเลย สู้ได้ไหมเนี่ย เอ้ย จะตาย เอา เราจะตาย เราจะตาย เดี๋ยว ธนูกลับ ธนูกลับ ยิงมัน กลับ ยิงมัน ยิงไอ้เนี่ย นั่นแหละ มาเดี๋ยวเราแทงเอง โอ้โห ตีโคตรแรงกระเด็นโคตรไกล เอาธนูตายเดี๋ยว อย่ามาจัดการทีมเราแบบนี้ เรียบร้อย ชนะแล้ว อืมก็ค่อนง่าย กลับมากับการอัปเกรดอีกรอบนะครับ ก็จะเน้นไปทางคนขุดกับป้อมนั่นเอง โอเคทุกคนเราจะมาต่อที่ดาวสองนะครับ ถ้าถามว่าทำไมเราไม่ไปไอฮิวนะ เพราะว่าผมจะเอาด่านที่มันใกล้กว่านะครับ ถ้าถามว่าทำไมตรงนี้ ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร เพราะผมไม่เคยเจอ หรือผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้ อ่า เราจะมาต่อที่ดาวสองนะครับ ชนเผ่าอำมหิตแห่งอินโนมาตาชนเผ่านอกรีตได้รวมตัวกันและปฏิบัติที่จะยึดครองอินโนมาตาโดยที่พวกเขาเรียกตัวเองว่าชนเผ่าอำมหิตแห่งอินโนมาตาพวกเขามีชื่อไม่ดิมีชื่อเสียงเลื่องลือว่าพวกเขาได้สวมใส่หนังและกระดูกของศัตรูที่พวกเขาสังหารได้ น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
Nope.
ไม่น่าจะน่ากลัวนะ ไม่น่าจะโหดด้วย ผมมั่นใจในศักยภาพของ skeleton ฝั่งเราแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงต้องฟาร์มก็สำคัญที่สุดนะครับ
โอเค
ว่า โอ้ มันมาเร็วกันจัง โอ้ และแล้วมันมาทำไมเนี่ย ผมไม่สน ผมจะสร้างฟาร์ม ผมไม่สน ผมไม่สน ผมห้าวไง ผมใช้นักขุดได้ มาดิ โอ้ ขอดูเลือดหน่อย ดูเลือด ดูเลือด ดูเลือดได้กระจอกมาก โอ้ย นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โห เกือบตาย มาเป็นตี้เลย อือ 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 โอ้โห เกมโบตี้ นักป่าเราโคตรโหด โหดจัด โหดจัด เก็บตังค์ซื้อพอมดนะครับ จังหวะนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะพอมดเรา ตอนนี้มันบุกแล้ว เราต้องเล่นเป็นพอมดแล้วทุกคนมาโจมตี เอาเลยระเบิด อือเบิ่มเบิ่ม damage เบิ่มเบิ่มโอ้โห ตายกันละนาว ขอระเบิดเบิ่มเบิ่มอีกเบิ่มเบิ่มไม่จบ ไม่จบไปเลย skeleton เติมมันก็มีพ่อมดเหมือนกัน เราจะเอา skeleton ไปสู้มัน ขอ ขอนำเสนอทองนะครับ ราคาสิบบาท ผมไม่ได้ให้ฟรีนะ ผมแลกกับความตาย อ้าว เกรียนจัดโดนลูกน้อง โอ้โห โคตรเสียดายอะถ้าเมื่อกี้ลูกน้องไอ้นั่นมันตายนะทุกคน เราจะจัดการพ่อมดได้เลยแบบในดอกเดียว แล้วมันก็กลับมาอีกรอบ ผมขอกลับไปเอาหอกก่อน อย่างอย่างรั่วเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ผมปาเร็วกว่านี้นะ มันลูกน้องมันจะวิ่งมาบังไม่ทัน เหมือนแบบสละให้เจ้านายอ่ะ คือคืออย่างเกรียน เดี๋ยวพ่อมด ขอเล่นตัว เบิ่ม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 โอ้ skeleton โดนนักดาบรุมเอ้ยมาช่วยฝั่งนี้หน่อย เบิ่มเบิ่ม ทุกคนเราสู้ไหวป่ะ ตอนแรกยังตอนแรกยังโหดตอนนี้ยังกาก โคตรเกรียนเลยมาขอขอจัดการสักดอกนะครับพี่ชาย นะครับพี่ชายไม่ทันเหรอพี่ชายอ้าวทันทัน ทันก็ขอหนึ่งชับอืมนั่นแหละ โจมตี ไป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  มายิงเรานี่อย่าไปยิงเพื่อนเรายิงเรายิงเรา
โอเค
เฮ้ยทุกคนมาเรียกกำลังเสริมว่ะ เยอะไหมเยอะไหม ก็ก็ไม่เยอะนะแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดจะโจมตีต่อเลยละกัน กะเอาให้สุดไงมันเล่นกับเราต้นเกมมาเยอะ แล้วบริกเออนั่นแหละ หนีไม่รอดแล้วไอ้พวกกระจอก ไอ้พวกอำมหิตไอ้พวกอำมหิตต้องจบลงที่นี่แหละ ฉะนั้นพวกแกมาห้ามอยู่รอดในดินแดนอม โนโมทา อ่านถูกไหมไม่รู้แต่น่าจะประมาณนี้แหละ พวกแกห้ามอยู่ในนี้เด็ดขาด เพราะว่าพวกแกมันกระจอก ระเบิดนั่นแหละ เฮ้ยทุกคน โคมด skin อำมหิตว่ะเฮ้ยน่าจะโหดน่าดูเพราะว่า ทุกคนจำได้ไหมว่า skin อำมหิตเนี่ยมันตีแรงนะครับเพราะขนาดนักดาบยังตีแรงเลยก็คลิปนี้ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเราเล่นครบมาสามด่านแล้ว ต่อไปก็จะเป็นอันนี้อันนี้อันนี้ โอเคนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าชอบก็อยู่กับผมไปนานๆนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยอยากสนับสนุนผมก็สามารถ โดเนทได้ในดดูรายละเอียดในคำอธิบายด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับบ๊ายบายซึ่งถ้าทุกคนโดเนทจะเป็นยังไงก็จะประมาณนี้ครับ ในคลิปถัดไปนะคลิปหน้านั่นเอง ก็จะให้ขึ้นชื่อต้นคลิปเลยก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ